เอาเราต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายดีดิว100 โลเช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Roblox กับ map
Grow a Garden
นะตามที่คนดูเรียกร้องบอกว่าอยากเล่นให้เล่นให้ดูหน่อย จัดให้ครับ นี่ส่วน
โคตรกระจอกเลย
ผมเล่นได้แค่2 วัน แล้วก็เลิกเล่นไปประมาณ2
ใช่
เดือน
ใช่
ใช่เดี๋ยวก็ทีบให้มึงก็แอบเล่น
แอบได้นิดเดียวเองอ่ะ
ไม่นิดนะ
<laughs> นี่นี่นี่
แล้วดูดิมันมีกิจกรรมใหม่ให้บานเลย
พึ่ง
อะไรให้เต็มหมดเลยเนี่ย อะไรอ่ะ เอามาทำอะไรอ่ะ
เอาไปแลกน้ำผึ้ง
เอาให้มาเลยเด้เร็ว
ไม่รีบแท้
ไหนอยู่ไหน
อันนี้ 15 โลเลยอะ
อันนี้เหรอ
ไปแลกน้ำผึ้งไม่ใช่ อันที่ไปจะให้ อันนั้น9 โลต้องไปหาเพิ่ม อ่ะอันนี้
แลกไงอ่ะ
กดแรก
กดไหนเนี่ยเหรอ อ่ะ รอใช่ไหมกี่วิอ่ะ
ไม่รู้ มันเขียนอยู่ว่ามันกี่วิอะ
ไม่เห็นมีบอกเลย
มันเท่าไหร่แล้วมันเต็มยัง
เนี่ย
ไหนไม่เห็นมันยังไม่เต็มขาดอีก 0.5 แป๊บนึงหาก่อนไปมีเลย
เราต้องให้เต็มใช่ไหม
ใช
อ๋อ่ถ้าไม่เต็มก็เอามาไม่ได้โอ้ยเย่ว่ะ
อ่ะเอ๊ะอันนี้มัน 0.3 อ่ะเอาไปก่อน
<laughs> ทุลักทุเล แล้วกูมีอะไรเนี่ยอ๋อสปริงเกอร์
พอไหม
มันเอามาทำห่าอะไรวะสปริงเกอร์
พอไหม พอไหม
ไม่รู้ดูก่อน
ใส่ดิ น้ำผึ้งไหลยัง
ไม่พอ <laughs> ดูข้างบนดิ
มองไม่เห็นของพี่ดิวเห็นคนเดียว
9.85 อะไรอ่ะ
รับไป รับไป
เอามาละ
ไปไปไปก่อน
ทำไมผมซื้อสปริงเกอร์ไว้ตั้งเยอะแยะวะ อันนี้เหรอ
ใส่ยัง
อ่ะได้ละได้ละไหลละไหลละ
อ่ะพี่ดิวอันนี้เอาไปแลก
แรกแหละ
น้ำผึ้งไงมันได้ครั้งละ10 เอง
อ๋อ โอ้20 กว่าวิโคตรนาน ใคร
อ๋อพี่ดิวจะเอาผึ้งใช่ปะ
ใช่ใช่ไหนพึ่ง
ผึ้ง
นะ ไหนพึ่ง นั่นไม่ใช่พึ่งนะ
น
<laughs> นั่นี่อ๋อ เอามามานะเอาไปดิ แล้วใช้ไง
เอาไปวางอันนี้นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
อ่า
เอาไปวางในนั่นอะ
มันอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
อยู่ในกระเป๋า
อ๋อ วางไงอ่ะ
ไป กดเลยกด
กดเนี้ยอ๋อ ไหน
ปล่อยยังมันปล่อยยัง
ไม่อ่ะ
กดเลยกดที่พื้น
อ๋อกดแล้ว
ปล่อยยัง
พึ่งกูจมดินอ่ะ
อ้าวมันเพิ่งมาอยู่เนี่ย
<laughs> อีกตัวไหม
ตัว
ไหนวะไหนพึ่ง ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีตัวอ่ะ
มีในให้ไปแล้ว
นั่นไหนอ่ะ
อยู่ในที่เปิดในกระเป๋าที่เป็นปีศาจ
อันนี้ปะ อ๋อนี่นี่ ไปแล้ว ได้อย่างวะน้ำผึ้งอุ้ยได้แล้ว ได้มา10
อืม
แล้วก็ไอ้ต้นนั้นด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วครั้งละ10ได้ต้นละ10อ่ะ
อ๋อต้นละ10
ประมาณ10 โลขึ้นแล้วมั้ง
โหย30 วิ แล้วแลกอะไรอ่ะ แลกพึ่งใช่ไหมสุ่มพึ่ง ทำไมของกูมัน จะไปขโมยของเพื่อนอย่างเดียวเลย
เหมือนต้องกดดี
ต้องเงยหน้ากดอ่ะ
ๆใช่
วิไข่พึ่ง
เนี่ยไข่เพิ่งเอาไปคราฟต่อได้ปะวะ
โอ้ไม่มีเมล็ดที่ไว้ค้าไปเนี่ย
คราฟไป
ไอ้ค้าเมล็ดอ่ะ ผมไปดูใน TikTok มามันบอกไอ้เมล็ดที่จะใช้คาบอ่ะ ดีมากเลยอะท่านผู้ชมเขาว่านะควรมีเฮ้ย
เฮ้ยซีดมาซีดมา
ไปโลด
มีซีดอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
โอ้ไม่มีแคคตัสต้องการเมล็ดแคคตัสแค่อันเดียว
ดูดิท่านผู้ชมคนต้องการแคคตัสแต่ไม่มีแคคตัสขาย
โอ้ย
มันมีอะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ย โอ้โหไม่ได้เล่นนานอะไรเพิ่มมาเพียบเลยเนี่ย โอ้แย่จังเลย
นี่สามารถคราฟไข่นี้ได้ไม่รู้มันดีหรือเปล่า
ไข่ครับไข่อะไรวะ
เนี่ยคราฟไข่ตรงเนี้ย
นะ
เนี่ยไข่แดง
มันคืออะไร อ๋อลาดวิพึ่งดิสโก้
ๆดีป่าวะไม่รู้
พึ่งดิสโก้มันก็ดีทำให้เป็นดิสโก้ แลกเป็นไข่พึ่งมานะ
ได้ เพราะเตยเก็บไว้
มาแล้วฮะ
เตยเก็บไว้คราฟต้นในนี้ด้วย
ต้นอะไรวะ
อ๋อพี่ดิวมีผึ้งเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ให้
ใช่
ใช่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  เห็ดพี่ดิวอาจจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้
เห็ดพึ่ง
ดูฟาร์มเลยสิอยากจะอวดเพิ่งเล่น เป็นไง
ตอแหล โอ้ยมันเอาไปคราฟได้นี่ว่าเอาไข่ รอเอาไข่ดีไหม
ได้ ไข่ไหน
แล้วมันจะดีกว่าอันนั้นไหม
ไม่รู้อ่ะ
หรือลองเปิดเลย หรือจะเก็บไว้ก่อน
ไข่มันไม่ได้มาบ่อยๆอ่ะ
งั้นเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนดีกว่า
เก็บไว้ก่อน
แต่ไม่รู้ว่าไข่แดงมันดีไหมอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยว
กูชอบกินไข่ยามาตอยไอ้ยามาตู
เฮ้ย ไม่ชอบกินไข่แดง เทรดหน่อยค่ะขอดูหน่อย
เงินกูน้อยน้อย
ราชินีผึ้งมีอะไรให้ซื้ออันนี้คืออะไร
ทำไมสปริงเกอร์กูมีเยอะจัง อันนี้อะไรอ่ะเอาไปขายได้อ่ะ
อะไร
เนี่ย
เอาไปแลกน้ำผึ้งไงจะไปขายโอ้โห
<laughs> โทษ
My God
<laughs> ก็ไม่รู้อ่ะ
อุตส่าห์จะเอาไปแลกน้ำผึ้งโอ้โห จะเอาไปขายแล้ว
เฮ้ย กูมีสปริงเกอร์นี้ด้วย
ไหน
เนี่ยเขียว
โอ้ยพี่มีกี่อันพี่มีกี่อัน
มี3
เออโอเคไม่พูดดีกว่า
เข้ามา
ใช่ไหม อันนี้อ่ะ พี่อันนี้อ่ะ
นะ เออ
ไม่พูดดีกว่ามีเท่าไหร่
วิวเยอะ
มีสอง
พูดเหมือนเยอะ
ก็มันไม่มีให้แลกนี่ว่ามันแพงน่ะ
กูควรเก็บ ไปขายแดกบ้างเพราะตอนนี้เงินบ่มีอะ
พี่มีเงินเท่าไหร่
900,000
โอ้แล้วบอกเงินตัวเองหน่อยก็ไม่น้อยนะ900,000ดูดิ
เฮ้ยระดับ900,000นี่ยากจนเลยนะ
นี่ดิคนในแมพเขามี35,000 ล้าน
จ้ะ
โคตรเยอะอะแล้วเตยมีแค่หมื่นเอ้ย1.6 ล้านเตยไปซื้อของเล่นหมดเลย
กูดี
อันไหน
โอ้แม่งวิบวับทั้งสวนเลย
โอ้คนข้างหน้าฟาร์มพี่อยู่อะโคตรสวย
อืม ตอนนี้ควรเก็บผักไปขายปะไม่มีเงิน
ใช่
เก็บมะม่วงไปขาย แคคตัสเออใช่เราต้องใช้แคคตัสด้วยใช่ไหมวะ
ใช่แคคตัสแคคตัส
หืม อะไรอ่ะทำไมมะพร้าวกูเป็นไง
ทำไมอะ
ทำไมมะพร้าวกูมันซ้อนมะพร้าวสีทองคืออะไรอ่ะ
ก็มะพร้าวทองไงมันแต่มันจะมีมะพร้าวทองกับมะพร้าวเครื่องน้ำผึ้งอะดูดีๆ
ดูยังไงอ่ะ มันจะบอกว่าไงกูเก็บหมดละ
เนี่ยถ้าเป็นมะพร้าวเคลือบน้ำผึ้งมันจะขึ้นต้นด้วย P ตัวใหญ่ POLL อะไรสักอย่าง
อ๋อแต่ของกู POLL
ใช่ไหม
ไม่ของกูเป็นเกาะทองธรรมดา
เออนั่นแหละ
เอาไปขายแดก
ใช่ไปขายไม่ได้แพงหรอก
เฮ้ย มีนี่หว่า
อะไร
มะพร้าว POLL กู11เนี่ยเสร็จกูละไปละ <laughs>
อย่าเผลอขายผลนี้เตยให้นะเว้ยเอาไปแลกหมดยังนะ
แรกหมดแล้วมามึงก็ให้มาสองอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่ใช่
อุ้ยผมแม่งสวยไวคนเนี้ย
ตรงไหน
อยากได้ผมมันอะ หางม้าแล้วสะบัดอะ นี่นี่นี่เห็นไหม หางม้าสะบัดอะ <laughs> อยากได้อะ โคตรช้าเลยอุ้ยอะไรเออเออ
โอ้ยทำไมอยู่กระตุกใครทำอะไร
เหมือนมีคนหาย
อุ้ย อุตส่าห์จะบ่มไว้
บ่มเลยวะ
บ่มไอ้นี่ไงบ่มแบมบูอ่ะเพื่อจะได้ติดสถานะอื่นๆแต่เผื่อเก็บหมดดิ
แบมบู แบมบูคืออะไรวะ
ไม้ไผ่
อ๋อ
ต้นไผ่ แต่เดินตามหาไอ้นี่อยู่ที่มีติดสถานะเหลืองๆสถานะไอ้นี่อะไรวะ
เหลืองเหลือง เก็บมะพร้าวกูต่อ
สถานะ
โคโค่นัท
เก็บผิดเก็บผิดลูก
เฮ้ยอะไรดีอะ
เว้ยซีดมาซีดมา
ฝนตกว่ะ
ฝนตกอีกแล้วมันขาย watermelon watermelon อู้
กดขายทั้งหมดมันอันไหนวะ
อันแรก
อันแรกใช่ไหม ลืมหมดแล้วท่านผู้ชม <laughs> ได้30,000เองทำไมกูมันยากจนอย่างนี้เนี่ย <laughs> โถชีวิต เฮ้ยของเพื่อนมันมีพีพีอ่ะ
ฮะ
<laughs> ของเพื่อนมันมีพีพี
คืออะไรพีพี
ผลติดพีพี
อ๋อเออได้เห็นแล้วไอ้ผลใหญ่สุดเลยที่เตยบอกเตยจะขโมยอ่ะแต่ไม่มีตังค์
มึงมีเงินนะ
ไม่มีตังค์ โอ้ยนายอยากได้ลูกเล็กๆที่มันติดพีพี ติดน้ำผึ้งไม่มีเลยเหรอวะแป๊บนึงเตยไม่มีเลยเหรอวะ
อุ้ยนี่ไงพีพีอีกลูก coconut พีพี ทำไม
ขาดอีก0.17
อุ้ยได้พอดีเลย10 โล ทำไมมันติดไอ้นี่เยอะจังอะ
อะไรอะ
มะพร้าว
ก็พึ่งพี่ดิวอาจจะชอบมะพร้าวหรือเปล่า
อ๋อเพิ่งเฮียชอบแดกมะพร้าวอะ
เอา ก็ดีแล้วไงได้ทีละ10 โล
เออ ทำไมสตรอเบอรี่กูเบอร์รี่พวกเบอร์รี่ติดไอ้นี่น้ำแข็งเนี่ยเต็มหมด
อืม
โก Grow a Garden
ชิงชุงชิงชุง แต่เห็นว่ามันมีอัปเดตใหม่คือ Friendship ที่มันเป็นกระถางที่มันใช้คู่กับเพื่อน
คืออะไรวะ เอามาทำอะไร
แล้วแบบเราต้องมารดน้ำก็ดอกไม้ให้เพื่อนทุกวันไม่รู้ได้อะไรแต่น่าสนใจดีอะ
อะไรอะอะไรคืออะไรอะโน
<laughs> น่าสนใจดี มันเป็นกระถางเฉยๆอะไม่รู้ได้อะไรปลูกแล้วได้อะไรไม่รู้ <laughs> กระถางแล้วแบบเราต้องไปรดให้กระถางเพื่อนทุกวันทุกวัน
หึ อะไรอะ นี่ผลเฮียเนี่ยกูได้อะไรมาเนี่ย
ทุเรียนไงทุเรียนเมล็ดทุเรียน
<laughs> ทำไมกูมีเมล็ดทุเรียนอยู่ในกระเป๋า กูควรปลูกไว้
ปลูกดิต้นบ้านเตยก็มีทุเรียน
กูมีตั้งต้นอะ
บ้านเตยมีสองต้น
อ่ะปลูกต้น กูมีสามอันแล้วว่าปลูก
ปลูกไปเถอะปลูกไปก่อน ดีหรือเปล่าไม่รู้ปลูกไปก่อน
<laughs>
เฮ้ยมาดิ
แล้วน้ำลายขายอะไรอะอุ้ยไข่ ไข่สัตว์
ไข่สัตว์เลยเหรอ
ใช่ไข่สัตว์
อืม
150,000
มีตังค์เปล่า
มีไก่
อันนี้คืออะไร
50,000เงินนะมีแต่มัน ไม่ค่อยน่าซื้อว่ะอันนี้ร้านขายอะไรอะ ก็มีแท็กเตอร์ด้วย <laughs> เอามาทำอะไรอะแท็กเตอร์อะ
นะ
<laughs> มันขายแท็กเตอร์อะ
อ๋อมันเป็นของตกแต่ง
อ๋อ กูนึกว่าใช้ได้
โคตรแพงอ่ะอันนั้นอ่ะ
แล้วนี่อะไรอะ อีผู้หญิงนี่ขายอะไรอ๋อ
ขายพวกไอ้นั่นอะ
ไม่มีสปริงเกอร์ธรรมดาขายอัน
เหรอ
เออ
ไม่มีเยอะแล้วอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้สปริง
ไม้จับแมลงมาทำห่าอะไรวะ
เออแต่คุ้นมากเลยแต่จะนึกไม่ออกว่ามันทำอะไร
อุ้ย
เพลง10 นาที
ทำไมกูถึงเก็บไผ่ทองไว้วะ เอาไว้กินในไอติมวะ
ก็คิดได้เนาะไผ่ทองไอติม
อ้าว ก็ไผ่ทองอะไม่ถูกอะไผ่ทองไอติมอะ เออ เร็วดิพึ่ง เร็ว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  ทำไมเห็ดกูมันติดกันอย่างงี้นะ กูวางเห็ดติดกันอย่างนั้นเลยเหรอ งงว่ะ
พี่ดีมีอะไรอวด
ทำไม อะไร
อวดคนดู
โถคนให้มาเถอะทำมาเป็นอวดเถอะเอ้ย
เนี่ยกำลังจะขาต้นมันอยู่แต่ขาไม่ได้ไม่มีเมล็ดแคคตัส
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำผึ้งเรามีเท่าไหร่
ข้างล่างไง ตรงเงิน
อ๋อ กูมี32แล้ว
เนี่ยต้องการน้ำผึ้ง25แต่จะขาไข่นะนั่นนะนี่ว่า
ใช่หรอวะ
ไข่แดงไง
อ๋อกูขาวได้แล้วนี่
แล้วไปเพิ่งซื้อของ
กูขาวนะ อ้าวทำไมอะทำไมขาวไม่ได้
ขาดิ ทำไมขาไม่ได้
มันทำไม อ๋อต้องใช้ไข่ต้องถือไข่ไว้เหรอ
ไม่รู้
มันบอกต้องการไข่
ไม่เคยคาบอะ
แล้วไง อ๋อได้ละ
แล้วไง เอ้
ได้แล้ว
ย
ไหนอะไข่ ไม่ใช่นี่มันสตรอเบอรี่
เฮ้ยสีขายสีขาย
นั่นไหนไข่กูอะ อ๋อที่มันรอชั่วโมงเลยเหรอ
หืม
เชี่ยกูคาบไข่ไปชั่วโมงเลยนะผู้ชม
จริงปะเนี่ย
จริงแท้แน่นอน <laughs>
พรุ่งนี้ค่อยเอาค่ะน้
กูก็ว่าทำไมไอ้นี่มันไม่เห็นได้ทีกูรอไปชั่วโมงเลย อันไหนคือแคคตัสไม่มีไข่
ำไม่มีไง
อุ้ย dragon fruit
ขายเหรอ
ไม่ กูแค่พูดเฉย
ก็แต่มอง จะพูดทำไมล่ะแต่นึกว่ามันขายแต่มองไม่เห็นเฉย
ๆกูอยากพูดเหรอทำไมผิดตรงไหน
ผิด อืม
ครับโคตรนานเลย
อืม
ทำไมของกูมีคนกดไลค์ตั้งหนึ่ง
เตยไง
อ๋อก็กดตอนไหนวะ
กดตอนนี้แหละ
<laughs> กูได้ เบอร์รี่ ไอ้นี่หวะ <laughs> เบอร์รี่ติดน้ำผึ้ง
ใช่เหรอ
โคตรน้อยอะเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่
<laughs> 0.21
เบอร์รี่มันน้อยอยู่แล้ว
อุ้ยมะพร้าวยักษ์
พี่จะมีเก้าอี้หน้าบ้าน
ไม่เอามาจากไหนอีกล่ะ
แลกมา เราย้ายยังไง
กดนั่งไม่ได้อะ
ไม่ได้มันเป็นแค่ของตกแต่ง
นั่งได้ไหม โอ้นึกว่านั่งได้เถอะเฮ้ยลูกทอง
เอ้ย มันเป็นทองเฉยๆอ่ะ
แล้วนี่อะไรอะ รังผึ้งไว้ทำอะไรอะ
ของตกแต่ง ไปแลกมา
แต่มันมีไอ้นี่ด้วยนะ
อะไร
งงๆข้างในอะ
เอ้ย
เฮ้ย
มันคืออะไร
mythic ใช่ปะ
ไม่ใช่ มันติดสถานะมูลอะไรก็ไม่รู้
Moonlight
เออมูลอะไร
กูอยากได้อะ
รอเองค่ะ เตยเนี่ยเตยยังไม่เก็บว่าเตยรอให้สถานะมันเยอะๆก่อน
แต่กูไม่มีเงิน
<laughs> ทำไมอ่ะอ๋อ
<laughs>
อย่าค่ะหยุดคิดเตยเล่นจนมันมีแบบ อะไรอ่ะบรรยากาศแบบมูนอ่ะ
กูอยากได้เงิน มึงเห็นต้นนี้ไหม
ตัวไหน
มึงเห็นต้นมะพร้าวต้นหัวกูไหม
อืม
ถ้าทางแกได้หลายตังค์อยู่นะ <laughs> เออ เหลือมะม่วงมาขาย ทำไมมะม่วงกูจมดินกันนะ
ไหนวะมู เก็บได้เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้มีเมล็ดแคคตัสไหม
แคคตัสกูติดน้ำแข็งว่ะ
มีเมล็ดแคคตัสไหม เมล็ดแคคตัสแคคตัส
กูเก็บไอ้นี่มาขายดีกว่า
อะไร
พวกแอปเปิล เยอะชิบหายเลย
แอปเปิลแต่เก็บไม่ถึง ครับไงอ๋อ ถือไข่ถือไข่
แอปเปิลกูเยอะสัตว์อะ
ถือไข่แล้วไงต่อ ครับไงอ่ะพี่
ฮะ อะไรนะ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วรอชั่วโมงรอ2
แล้วไงต่อ
ชั่วโมง
ดูยังไงว่ามันรอ2 ชั่วโมง
ดูที่โต๊ะดิเวลา ครับเรื่อง
โอ้ my god เฮ้ยตังค์หมดเลย
ตังค์อ่ะมันไม่ได้ใช้ตังค์เลยมันใช้น้ำผึ้ง
เออน้ำผึ้งหมดเลย
เออมัวซัวตัวเหลง
นี่วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ทำไม
ทุเรียนทุเรียนน่ะอยู่ไหน
ได้มา29 <laughs> ได้มา29เอง
อยู่ไหน
อยู่เนี่ยไง
นี่ทุเรียนทอง10 โลพอดี
ดูดิของผู้ชมคนมันเอามาอ้วนอ่ะเออแย่ว่ะ
อันนี้ปลูกเองด้วยปลูกเองด้วย
โอ้แย่ว่ะ
ไม่กล้าเก็บอะไรในนี้เลย
แคคตัสน้ำแข็งอุ้ยกูเก็บเพี้ยอะไรมา
เวลาเตยจะเก็บแคคตัสเตยต้องปีนต้น
อ๋อ กูเก็บไป
แก้วมังกร
กูเก็บไว้นี่มา
เก็บอะไร
มะม่วง
เอ้ยเตยจะลงจะเก็บแก้วมังกรเอ้ยไม่ใช่จะเก็บแคคตัสเก็บแคคตัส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 
โกธรรมดานี่หว่าโถ่เอ้ยนึกว่าไอ้นี่
แคคตัสเปียก แคคตัสเปียก ทำไมมันไม่ได้เมล็ดแคคตัสวะ ต้องการเมล็ดแคคตัสอย่างด่วนน่ะ
เออแคคตัส
แต่มีแคคตัสติดน้ำผึ้ง5 กิโล
มีด้วยเหรอ โอ๊ยตก
มูนเมลอน
เก็บยากว่ะ
เก็บยากจริง
<coughs> โอ้ย เหมือนกูเก็บมะม่วงขึ้นมาด้วยเลย <laughs> ทำไมกูเก็บแคคตัสแล้วเหมือนได้มะม่วงเลย ใช่ทำไมกูได้มะม่วงมาด้วย
เฮ้ย
อะไร
ชีสขาย
อ๋อ ชีวิตชาวสวนเก็บผลไม้ขาย ได้คนน้อยเลย
แคคตัสไม่ขายโอ้ยแอปเปิ้ล
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
มะละกอมะละกอมะละกอ
มะละกอมะละกอมะละกอ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย
ส้มส้มส้ม
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเฮ้
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แคคตัสไม่ขายวะ พี่ได้ซื้อแอปเปิ้ลมาปะ พี่ได้ซื้อต้นแอปเปิ้ลมาปะ
เต็มสวนกูเลย
สวนเต็มไม่ใช่แอปเปิ้ลเต็มสวนสวนเต็มมันเนี่ย
เนี่ยแอปเปิลกูเต็มสวนเลยนะฝั่งนู้นอะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันปีนไอ้นี่ได้แล้วเหรอ
อะไร
ต้นไผ่
มีได้ตั้งนานแล้ว
เหรอทำไมเมื่อก่อนกูปีนไม่ได้
นานเตยกับพี่ดิว
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นตุ่ม
ต้นแอปเปิลสูงแค่เนี้ย
<laughs>
พอต้นสูงก็ว่ามานะ พอต้นสูงก็ว่าพอต้นเตี้ยก็ว่า
เออ เออมึงอย่างนี้ใส่ไม่ดี
เนี่ยแต่เก็บต้นสูงไม่ได้อะทำไงอะมันอยู่
ทำใจ
แต่มันไม่ติดสถานะอะไรเลย
ทำไมมีสีทอง
แอปเปิลทอง เฮ้ยเพิ่มเลือดไม่ใช่ของเก็บ
อะไรเพิ่มเลือด
แอปเปิลทองไง
ฮะ
แอปเปิลทอง
ติดไว้ครับมึงอะ
เนี่ยแอปเปิล มันมี3ต้น
โอ้มึงดูดิติดน้ำตาลหวานแต่แม่งไม่ถึงโลโคตรเหี้ยเลยกูไปขายแดงให้หมด
อะไรอะ
เบอร์รี่มั้ง
เบอร์รี่มันไอ้นี่อยู่แล้ว มันน้อย
เชอร์รี่หรือเบอร์รี่ไม่รู้ อุ้ยอะไรอะ กูเก็บเหี้ยได้ ทำไมกูถึงปลูก ไอ้นี่วะแครอท
พี่ปลูกแต่ต้นเริ่มต้นนะแต่ก็งงกับพี่เหมือนกัน
ว่าอะกูมาปลูกไว้ข้างหลังเนี่ยตรงเห็ดเนี่ย
ได้เห็นแล้วเป็นกระจุก
กูปลูกไว้ทำอะไรวะ อ๋อจำได้แล้ว ตอนนั้นมันเป็นกิจกรรมไอ้นี่
อ๋อเอาผักไปแลก
ไอ้กิจกรรมไอ้ต้นไม้แดกผักอ่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วมันต้องการแครอทเปียก ปลูกไว้ถามว่าได้ดีไหม
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นต่อ
โอ้โหมะพร้าว9%จะบ้า
มะพร้าวอ่อน
แล้วสปริงเกอร์นี่มันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่รู้โว้ย
เราลองปิดสปริงเกอร์ตรงนี้ดีกว่า
อะไร กูซื้อมากูยังไม่รู้เลยมันทำเหี้ยได้ เมื่อกี้กูได้มาเท่าไหร่วะเงินลืมดูเลยเพื่อนแม่งโชว์นี่ให้ดูอะ
โชว์อะไร
แก้วมังกร
เออ
แก้วมังกรกินกล่องแก้ว
ติดสปริงเกอร์ให้ต้นมะพร้าว
อุ้ย21 นาทีแล้ว งั้นก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าเนี่ยเล่นต่อเลยเนี่ยติดลม
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้า